4เกลอเรื่องเงินทอง
ส่องการค้า ไทยเมียนมา ปี 2567 ตัวเลขเป็นอย่างไร แม้จะมีความท้าทายจากสถานการณ์ภายในประเทศเมียนมา แต่การค้าระหว่างไทยกับเมียนมายังคงมีความสำคัญและน่าจับตามอง ภาพรวมการค้าระหว่างไทยเมียนมา ปี 2567 มูลค่าการค้ารวม 253,229.28 ล้านบาท เปลี่ยนแปลงจากปี 2566 ลดลง 1.5% ไทยส่งออกไปเมียนมา มูลค่า 146,261.96 ล้านบาท เปลี่ยนแปลงจากปี 2566 ลดลง 3.72% ไทยนำเข้าจากเมียนมา มูลค่า 106,967.31 ล้านบาท เปลี่ยนแปลงจากปี 2566 เพิ่มขึ้น 1.69% ดุลการค้า ไทยได้เปรียบ 39,294.65 ล้านบาท สินค้าส่งออกสำคัญของไทยไปเมียนมา 1. น้ำมันสำเร็จรูป 2. เครื่องดื่ม 3. เคมีภัณฑ์ 4. เครื่องสำอางสบู่และผลิตภัณฑ์รักษาผิว 5. ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่นๆ สินค้าเหล่านี้สะท้อนถึงความต้องการสินค้าบริโภคและอุปโภคในเมียนมาที่มีความต่อเนื่อง สินค้านำเข้าสำคัญของไทยจากเมียนมา 1. ก๊าซธรรมชาติ 2. พืชและผลิตภัณฑ์จากพืช 3. สินแร่โลหะอื่นๆ 4. เนื้อสัตว์สำหรับการบริโภค 5. ผักและผลไม้ เมียนมายังคงเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญสำหรับไทย แม้จะมีความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจในเมียนมา แต่การค้าระหว่างสองประเทศยังคงมีศักยภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าบริโภคและทรัพยากรธรรมชาติ นักลงทุนและผู้ประกอบการควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และวางแผนการค้าด้วยความระมัดระวัง